สวัสดีครับ พบกับนิวัฒน์โพแสงจากเพจ มิตซูบิชิขอนแก่นฟรีดาวน์ออกรถง่ายกันอีกแล้วนะครับ ผ่านไปแป๊บๆ เดี๋ยวเราก็ต้องตรวจมาตรฐานกันอีกแล้วนะครับ หลายคนพยายามที่จะท่องโรเพลย์หกจุด แต่ว่าท่องยังไงก็จำไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะท่องให้เอง เพียงแค่ฟังบ่อยๆ จะจำได้ขึ้นใจเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ข้อ หนึ่ง ออกแบบด้านหน้าแบบ Advanced Dynamic Shield ข้อดีคือกระจังหน้าใหญ่ขึ้น ระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้ดี กันชนแข็งแรงขึ้น มีเอกลักษณ์โดดเด่น ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ รถมีสมรรถนะดีขับสนุก เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น เพิ่มความหรูหรา ข้อ สอง ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี ข้อดีคือให้ทั้งแสงไฟสูงและไฟต่ำจากไฟ แอล อี ดี ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนให้ชัดเจนมากขึ้น ข้อ สาม ไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ข้อดี จะมีแสงจากไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างในขณะเลี้ยวโค้ง ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ เพิ่มทัศนวิสัยในขณะเลี้ยวโค้งตอนกลางคืนให้ชัดเจนมากขึ้น ข้อ สี่ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว เอฟ ซี เอ็ม ข้อดี เตือนและชะลอความเร็ว เมื่อมีความเสี่ยงที่จะชนกับรถยนต์คันหน้า ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ขณะขับรถตลอดการเดินทาง ข้อ ห้า ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ เมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ยู เอ็ม เอส ข้อดี ระบบจะตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อผู้ขับเข้าเกียร์ผิด ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ขณะขับรถออกจากช่องจอด ข้อ หนึ่ง กล้องมองภาพด้านข้าง ทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคัน ข้อดี ทำให้ได้ภาพจากมุมมองด้านข้างเพิ่ม ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยให้การจอดรถเป็นไปได้ง่าย และปลอดภัยมากขึ้น ข้อ สอง รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง ห้าจุดหก เมตร ข้อดี ใช้พื้นที่ในการกลับรถน้อยกว่า ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ คล่องตัว สะดวกสบายเวลากลับรถ หรือถอยจอด ข้อ หนึ่ง สามารถสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อื่นๆ ผ่านบลูทูธด้วยแอปพลิเคชัน Mitsubishi Remote Control ข้อดี สามารถสั่งการทำงานระยะไกล เช่น ตั้งคำสั่งเปิดปิดประตูท้ายล่วงหน้า ล็อกรถ และยังแจ้งเตือนการทำงานต่างๆของรถได้อีกด้วย ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยให้ผู้ขับสะดวกสบายมากขึ้น ข้อ สอง จอภาพบนแผงหลังคา ข้อดี ขนาดบางลง สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบ MirrorLink ได้ และรองรับการทำงานไฟล์วิดีโอ และไฟล์เสียงผ่านช่องต่อ ยู เอส บี ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยให้ผู้โดยสารตอนหลังดูหนังฟังเพลง เพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ข้อ หนึ่ง ประตูท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรี ข้อดี ไม่ต้องออกแรงเปิดฝาประตูท้าย สามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้รถมากขึ้น ข้อ สอง ระบบเตือนด้านหลังขณะถอยหลังออกจากช่องจอด ข้อดี ขณะที่รถถอยหลัง หากเรดาร์ในมุมกันชนหลังตรวจพบรถคันอื่นจากด้านหลัง ระบบจะส่งเสียงเตือนและสัญญาณไฟกระพริบบนกระจกมองข้าง พร้อมแสดงข้อความเตือนบนหน้าจอ ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยให้การถอยรถออกจากช่องจอดเป็นไปได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ข้อ หนึ่ง จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Full แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว สามารถแสดงระบบนำทางและข้อมูลระบบมัลติมีเดีย ข้อดี แสดงข้อมูลต่างๆของรถไว้ที่หน้าจอเดียว ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องหันไปมองจอคอนโซลกลาง เพิ่มความปลอดภัยตลอดการขับขี่มากขึ้น สอง ระบบล็อกความเร็วแปรผันอัตโนมัติ เอ ซี ซี ข้อดี เมื่อล็อกความเร็วแล้ว รถสามารถลดความเร็วตามคันข้างหน้าที่ขับช้ากว่าได้โดยอัตโนมัติ โดยผู้ขับไม่ต้องเหยียบเบรก ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยให้ขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ข้อ สาม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู พร้อมระบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock ข้อดี ผู้ขับขี่สามารถเลือกระบบขับเคลื่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time ตามสภาพถนน ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมัน เพิ่มการเกาะถนนมากขึ้น เพื่อลุยได้ทุกอุปสรรค ข้อ สี่ เกียร์ออโต้ แปด สปีด พร้อม Sport Mode พร้อมระบบ G-Sensor ข้อดี อัตราเร่งดี ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทาง ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ขับขี่สนุก ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อเดินทางไกล ข้อ ห้า ระบบเบรกออโต้โฮ ข้อดี ผู้ขับสามารถละเท้าออกจากแป้นเบรกได้ เมื่อจอดรถติดไฟแดงที่ตำแหน่งเกียร์ดี ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับ ขณะขับขี่ในเมือง ข้อ หก ระบบเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติ Auto Parking Brake ข้อดี เมื่อลูกค้าเข้าตำแหน่งเกียร์ P ระบบจะดึงเบรกมือให้ลูกค้าเองโดยอัตโนมัติ ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น เมื่อผู้ขับต้องการจอดรถหยุดนิ่ง และลดความกังวลในการลืมดึงเบรกมือ ข้อ หนึ่ง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวก คลีนดีเซล วี จี Turbo Intercooler หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เสื้อสูบอลูมิเนียมอลลอย ข้อดี แรงบิดดีในรอบต่ำและรอบปานกลาง น้ำหนักเบา ระบายความร้อนได้ดี ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ ช่วยให้รถมีสมรรถนะดีขับสนุก และประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ กรุณากดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ